คำอธิษฐานขอพรขอให้ดวงเปิดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังสำหรับสายมูสายขอแต่ขอเท่าไหร่ก็ไม่ได้ผลสักทีอาจต้องเลิกติดสินบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเปลี่ยนคำว่าขอให้ถูกหวยขอให้รวยเป็นคำอธิษฐานขอพรขอให้ดวงเปิดที่กำลังแพร่หลายในกลุ่มสายมูดังนี้คำอธิษฐานขอพรขอให้ดวงเปิดขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดชีวิตเปิดการเงินเปิดความรักเปิดข้าพเจ้าจะนำเงินที่ได้ไปสร้างบุญกุศลสร้างกรรมดีสร้างประโยชน์ต่อสังคมต่อไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพรให้ข้าพเจ้ามีเงินเหลือเก็บไม่ขาดมือมีเงินใช้ไม่ขาดสายมีช่องทางทำมาหากินรายล้อมไปด้วยคนดีๆเจอแต่คนดีๆเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทวาทั้งหลายมีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปไม่หมดสิ้นร่างกายสุขภาพแข็งแรงสามารถสร้างคุณงามความดีต่อไปตลอดจนสิ้นอายุไขนิพพานังปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง By ดาวเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ